อัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวค่ะ ดูเหมือนใครๆเนี่ยเขากำลังเคลื่อนไหวกันอยู่นะคะ ทั้ง DJ Snake แล้วก็คุณ Ozuna ค่ะกำลังออกเดินทางนะ ไปที่ใดสักที่หนึ่งค่ะ เห็นมาโพสต์นะคะคำว่า soon ค่ะ เพิ่มเติมนะ หลังจากที่เมื่อวานค่ะมาใบ้แล้วนะคะว่า 99% นะคะ ก็คือเหมือนกับว่างานใกล้ๆจะออกมาแล้ว แล้วก็วันนี้มาให้คำว่า soon นะคะ ที่แปลว่าเร็วๆนี้อีกด้วยนะคะ หรือว่านะเอ๊ะ นี่ทั้งคู่เนี่ยกำลังจะบินไปฝรั่งเศสหรือเปล่านะคะ หลังจากที่คุณพ่อ JC บาบินค่ะ แหกอก YG ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดูเหมือนว่าอะไรๆเนี่ยมันก็จะทางสะดวกขึ้นมาเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปค่ะ เห็นเขามาโพสต์คำว่า soon เหมือนๆกันทั้งคู่ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะพาไปดูลุคล่าสุดของน้องลิซ่าค่ะ ซึ่งก็ถูกใจนะคะ คุณพ่อ JC บาบินด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เจ้าตัวนะคะมาอัปเดตนะคะลงใน IG Story ด้วยเหมือนกันค่ะ เรียกว่าเป็นลูกรักของเขาเลยนะคะ ก็แน่นอนค่ะว่าขายแหวนนะไปได้นะตั้ง 2 ล้านวงนะคะ ไม่รักไม่หลงได้ยังไงนะคะ ก็ทำเงินไปได้เนี่ยเป็นแสนล้านกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งดูจากตรงนี้นะคะ ทั้งเซ็ตที่น้องลิซ่าใส่เนี่ยของบูการีเองนะคะ โอ้โห ก็ปาเป็นล้านกว่าบาทแล้วค่ะ อันนี้นะคะเป็นนาฬิกาค่ะ รุ่นล่าสุดนะคะ แล้วก็มีลายคล้ายๆกับเกล็ดงูนะคะ สนนราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะคะ 970,000 กว่าบาทค่ะ ส่วนกำไลก็เป็นของบูการีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อยู่ที่ประมาณนะคะ 530,000 ได้นะคะ ส่วนแหวนก็ประมาณ 54,000 ก็เป็นเศษนะคะของบูการีเนี่ยประมาณนะคะ 1.5 ล้านกว่านะ ส่วนเสื้อของทางซีรีนค่ะก็ไม่เบานะ เสื้อมันคล้ายๆกับเป็นเสื้อนักเรียนญี่ปุ่นอยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะสนนราคานะคะอยู่ที่ประมาณ 93,000 บาทนะคะ ซึ่งก็ได้ข่าวค่ะว่าตอนนี้ก็โซเอาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ แล้วก็มีกระเป๋านะคะสีขาวค่ะ ก็จากแบรนด์ซีรีนด้วยเช่นเดียวกันนะ เห็นน้องลิซ่าใช้ตั้งแต่ตอนที่ออกเดินทางนะคะมาปารีสแล้วนะคะ รุ่นนี้ค่ะอยู่ที่ประมาณนะคะ 71,000 บาทนะคะ ส่วนกล้องที่เธอถืออยู่นะคะ โอ้ทางร้านเมืองไทยเนี่ยต้องบอกว่าขายเก่งเหมือนกันนะคะ เห็นมาโพสต์ด้วยเหมือนกันนะคะว่ามีอยู่ประมาณนะคะ 3,500 เครื่องนะคะสำหรับกล้องตัวนี้นะคะ สนนราคาอยู่ที่ 30,000 นิดๆนะคะงานนี้ค่ะใครชอบนะเล่นกล้องนะก็ต้องรีบไปจัดนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยรับรองได้ค่ะว่าแป๊บเดียวก็โซเอาเหมาหมดนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะแอดก็ลองบวกดูเล่นๆค่ะลุคนี้ของน้องลิซ่าเบาๆนะคะ แค่จะออกไปกินข้าวค่ะ ก็เกือบ 2 ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะคะแหมช่างเข้ากันกับเพลงมันนี่ของเธอซะจริงๆนะคะ ที่ช่วงนี้ค่ะต้องบอกว่าออกอาละวาดนะคะ สร้างสถิติใหม่ๆอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะแอดก็เอาความเคลื่อนไหวแล้วก็อัปเดตต่างๆมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า